เขาอยู่ไหนอ่ะ
ไม่มีสอง วากับฝ้ายส่องหน่อย
ส่องหน่อยส่องหน่อย
มองไม่เห็นจ้ะ
มองเห็นข้างหน้าไม่ออกมาแล้วอ่ะ
ไปไปไปช่วยกันช่วยกัน
ไอสัตว์มากเลย
หลับให้หน่อยเฮ้ยนั่งโดดไอ้สัตว์
มันโดดแล้ว
จะเล่นกับกูใช่ไหม
ระวังซ้ายขวาเดทเอาได้ปะ
สองร้อยเหี้ย
กลับมากลับมา
User joined your channel.
มีใครตามมาไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเนแต๋ว
เฮ้ยดูช่วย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 ดูช่วยดู
เฮ้ยเนแต๋วเลือดเยอะจังวะ
เบสมาเบสมา
ไหนอ่ะ
โอแหลกมากเลยอ่ะตอนเนี้ยกูโคตรแหลกเลยอ่ะ
ไม่มีสองครับตรงโอไม่มีสองเลย
เฮ้ยมีมีเราส่องอยู่นี่
ไม่คนละตีกัน
เอาได้ปะ
ไปเปลี่ยนออกมาเปลี่ยนออกมาเปลี่ยนออกมา
เบสอะ เดทอะ
เล่นอะไรกันอ่ะ
เดทดิ
กูตาย
มันโล่อะ
เตามาเพียบเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแหลกว่ะ
สวยสวยสวย
ตีไม่โดนว่ะ
ว่าโดน
ไม่โดน
เล่นหลบเล่นหลบมาวันนี้
อะไรไม่ไร
เฮ้ยมึงกูแหลกมากเลย
เสียละ
วันนี้ไม่เล่นหลบมา
ไม่มีบัฟด้วย
นำอยู่สวยแชทถอยมา
โล่อีกโล่แม็กโอ้โห
เอ้าเฮีย
ถอยมา
ช่วยเอส
โอ้ยเฮีย
เอาโลปะ
โดนคู่
ไปหาเอสตายกูสัตว์เด้อ
คุมหน้าบ้านได้ไหมออกไปคุมหน้าบ้านได้ปะขอส่องหน่อย
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
บอก
ขอส่องขอส่อง
บอก ให้ติมออนตัว
ขอส่องขอส่องขอบคุณครับ
เออไปติวมาตัว
ดีละ
เฮ้ยเดตามมาเดตามวิ่งวิ่ง
เอาเบสเนี่ย
เฮ้ยไม่โดน
หลับให้หน่อย
หลบกันหมดเลย
สวย
กลับมากลับ
แม่นน้อยวะ
แป๊บนึงแหลกวันนี้โทษทีแหลกไม่ได้
ไปแม่นยังไงดีวะ อะไรเพิ่มแม่นได้บ้าง อะไรเพิ่มแม่นได้บ้าง
อุ้ยไปช่วยไม่ทัน
โล่แม็กอีกโอ้โหได้โล่หมด
เบนหลบจริงวันนี้เบนเล่นหลบ
เนี่ยมึงไม่ออกมาจากบ้านมั้งวะ ลองเอได้ไหม
ในกล่องขาว
โต้ตีได้ตัวเดียว
ใต้โล่อนุบาลหน่อยได้ไหมใต้โล่อนุบาลหน่อยได้
ไอ้มันแม่นคนเดียวอ่ะตอนเนี้ย
แป๊บสิ
เออ
หลับให้เราว่าเบสในบ้านเห็นไหม
โอ้ไกล
ใต้โล่มาเลยก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตามมา
กองเอกลางแมปนะ
ทำไมเราตายด้วย
เฮียกูยืนรอเลย
โดนหลับว่ะ
ไม่กระตุกจังเลยวะ
ดาวบัฟก็
เฮีย
ให้บัฟก็บอก
ลุ้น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 
เบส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 
กูโดนว่ะ
อีตัวหน้าบ้าน
เล่นไม่ว่าเล่นไม่ได้เลยวะ
นะ วิ่งเท่าไหร่
เลยวะเนี่ย
ส่องขอส่องขอส่องมองไม่เห็นเลย
วิ่งน้อยไปไหมเฮียผมเหมือนเดิมนะ
รับผมหน่อยดิ
บัฟหน่อยบัฟหน่อย
รับหน่อยโอ้
เฮ้ยสองแต้มแล้ว
ไอ้ต่องไม่ได้ใส่โล่เหรอ
กูเล่นตีวันเนี้ยโดดให้อยู่ ป่ะฟิวขอบัฟหน่อยดิ ไม่มีส่องอะรูนอยู่ไหนหมดอะครับขอบัฟรูนหน่อยดิ มันไม่ออกกันมาบ้างเลยวะ
มีออกมาแล้วเนี่ย
พร้อมรุ่นหน่อยครับ
แท็บกลางแมป
โดน
เฮ้ยไอ้เนี่ย
แม็กโดนอีก
รูนแม็กได้ป่ะหาเหลี่ยมรูนแม็กได้ป่ะ
จีมจีมเข้าไอดีน้องอินนะ
เนี่ยตีพระเลยเนี่ยเห็นไหมพระที่ใส่แมวเห็นไหมที่หลับอยู่หน้าบ้านอ่ะ
หลับว่ะ
กูโดนแล้วนะ
ไปแซมนำแล้วนำแล้วนะนำแล้วนะ
อะไรนะ
กลับบ้าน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 
กลับบ้านได้ไหมกลับได้ไหมกลับได้ไหม
หลับอยู่หลับอยู่กลับไม่ได้ หลับอยู่หลับอยู่
สวยฟิล
ได้ปล่อยปล่อยมิดเลยงั้นอ่ะ
thank you
มันไม่ออกนะเราไม่ออกมานะ
เออเราไม่ออกเราไม่ต้องออก
ไม่ออก
ไอ้ชนไม่แม่นอ่ะไอ้ไอ้ไม่ร้องไม่ร้อง
ช่วยช่วยวางคนเอ้ยช่วยวาง
ไม่ปล่อยวางได้เลยแต้มน้ำอยู่
กลับมาเลยกลับมาเลย
โลให้อยู่โลให้อยู่กลับไปกลับไปกลับไปไม่ต้องออกไม่ต้องออกนะไม่ต้องออกนะเออไม่ต้องออกนะ
เข้ามาแล้วนะ
ฮิวยีนัทหน่อยใช่ฮิวยีนัทหน่อย
ขอส่อง
เข้ามาแล้ว
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเราชวนตี
ขอส่องหน่อยใครตายบ้างใครใครตายบ้างเอา
ตายครับ
สองไม่ได้หรอกสองเดี๋ยวก่อนวาโดนรูนอยู่ตี
เออเดี๋ยวแจกโล่ให้ก่อน
เราแพ้มาไหมเนี่ยวันเนี้ย
ทำไมกระตุกจังอะ
เฮียมันหลังไม่ลงมึงบอกกูดิเฮีย
อ้าวเราไม่ลง
ใช่บอกจะลง
เราทำไมให้ลงก็ลงไปแล้วเอาคนอื่นออก
เออ มันหลังถ้ามึงไม่ลงมึงบอกไอ้สัตว์
ใครไม่ลง
แพ้
แพ้ ของบัฟหน่อย
ทำไมถึงไม่ลงหรอ
ขอโดด
มันมันหลังมันหลังก็ไม่ต้องลงเลยนะ เอาออกไปเลยนะ
ใครอะ
วินระวัง
วันนี้ใส่หลบมา
รีบถอย
จะเล่นกับกูใช่ไหมสับ เดี๋ยวขอใบแม็กก่อน
อินได้บัฟยังได้แล้วใช่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอ้ดูโล่ด้วยดูโล่ตัวเองด้วยโล่
ดูอยู่
โหรอโคตรนานเลยอ่ะ
เดี๋ยวโดนไล่
นานไม่นานไม่กล้าไป
โล่แม็กอย่าง
สวยแชป
ดันแหละเออ สวยมาก
เหี้ยบล็อกว่ะ
เอาไอ้เหี้ยโดนแล้วสองตัวครับผม
แค่แล้วแช่พาแล้วเออนั่นแหละสวยมากลูก
แค่ไปบวกเลยลงแล้ว
ตัดได้ติดบล็อก
โอ้ยตีกูขนาดนี้ไม่ต้องตีก็ได้นะ
เฮ้ยเบสเบส
อย่างนี้ไม่โอ้อย่างนี้ไม่ไม่เล่นแล้วที่นี่ไม่ไหว ก็สมพงษ์ไงวันนี้สมพงษ์พระเอกไง
กู ไม่ทันได้ตี
พี่น้าจ๋าขอบัฟเด
โดนแย่ง
วันนี้สมพงษ์เป็นเป็นสมพงษ์เป็นพระเอกครับผม
แม่นห้าร้อยอ่ะแต่วิ่งช้าไอ้ที่
มึงไม่ต้องออกกันมาหมดจะได้รอ
ไม่ต้องออกอยู่แถวบ้านอ่ะ
กูมีอะไรเล่นแล้ว
ขอดาบเขียวหน่อยดิฟิวไอ้เหี้ย ตัดเป็นสัตว์
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ คิวอะไรเนี่ย
ใบแม็กแล้ว
กูมีอะไรเล่นแล้ว
หลับพาแล้วด้วย
ไม่คือบัฟไม่ได้เนี่ยโดนลูน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถอยมานี่วิ่งมานี่วิ่งมานี่
อุ้ยตายห่าเลย
วิ่งไม่ทัน
เจ๊คุยอะไร
กำลังจะจิ้ม
จิมโดน
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเบสเบสเบส
ระวังระวัง
ตีไม่โดนว่ะ
เฮ้ยมันจิ้มเขาแล้ว หลอด
หลอด
หลับพาให้แล้วอะ
เบสเข้ามาเบสเข้ามาเบสหลังเบสหลัง
แพ้บวกเลยอมตะแล้ว
ไอสัตว์โดนทิ่ม
หลบคู่ว่ะ
เฮ้ยพระถ้าพระบล็อกถอยออกมาไม่ต้องไป
เฮ้ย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 
ไปวิน
ตีไม่เข้า
วินตีไม่เข้าเลย
พอกันไหม
เราวิ่งช้ามากอะ
หลุดได้ปะจุดตัวนั้นได้ปะสวยของผม
ดับ อืม
อันนี้อะไรเนี่ยอันนั้นพระปะ
เย็ดคอนเนคโต้โดนปลดแบนนี่วะ
ไม่ใช่ไง ไอ้เหี้ยตัวปลอม
ในกล่องในกล่องที่เดิม
เดี๋ยวกูใบแม็กก่อนนะ
กล่องที่เดิมที่มันเชื่อมอยู่
ไม่มีส่องนะมองไม่เห็นเบสเลยครับ
ใบแม็กแล้วอุ้ยสัตว์
ได้โอแป๊บนึง จิมจิมช่วยโอ
ไอ้โก้ไหนอ่ะต้องน้อยต้องน้อยต้อง
กดตัวเนนแป๋วเลย
นี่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 
ไอ้เหี้ยตีกันมิดไอ้เหี้ยมา
เดทเดทอ้าวใบพาใบเอ้ยพาโดนใบแล้วพาโดนใบแล้ว
ตีกันตีกันมิดเนี่ยไอ้เหี้ยเออสนุกสนานนะมึง
เบสโดนหลับแล้วเบสโดนหลับแล้วเบสโดนหลับ
รออยู่พระมัน
แม็กโดนใบแล้วเออ
เฮ้ยโดนใครไม่รู้อ่ะ
โวยเดทเหรอ
โดนอือ
มีคนข้อได้
เบสเบสเบส
เบสมา
มาเบสมาไพ่ระวังในบ้านก็ได้ตองเอก็ได้ใครก็ได้ระวัง
เฮ้ยเราช่วยเราช่วยใส่ไม่ได้นะเราโดนใบ
สัตว์เอ้ยแม่งมิดว่ะโทษ
กันเฮ้ยเดี๋ยวลุยแพ็กมิดเหรอ
ไม่ไม่ไม่โซนิกโซนิก
อ๋อแล้วลุยแพ็กไม่ติด
เฮ้ยมาแล้ว
ให้แล้วให้แล้ว
มาแล้วนะ
มาแล้ว
เฮ้ยอย่า
ไอสัตว์มาตีกูเหรอไอ้นางหีเหี้ย
โอ้ยโอ้ยชี้
โอ้ยมันกระตุกอย่างนี้วะ
เฮ้ยโอเชียนสายใหม่
ไม่ออกกูก็ไม่ออก
โดนแบนหลายตัวแน่เลยตอนนั้น มาแล้วมาแล้ว ในกล่องนั่นแหละโดนไล่แล้วโดนไล่แล้ว
ไม่ทันโอเชียนจริงเว้ย
จริง
หลับเบสไอ้หลับแม็กแล้วไอ้หลับเบสแล้ว
เขาเล่นเกมอยู่
อย่าให้เดฟมึงหลุดมานะ แคปเอาดิไอ้ตองเองหน่อยไม่ได้แคป
วิ่งไม่ทันไอ้เหี้ยวิ่งฆ่าใครไม่ได้
ขอซ่องหน่อยขอซ่องหน่อย
สวยวิน เฮียเดฟมึงไม่กล้าออกเลย
วิววิวขอโล
ถังเราเข้าเลย
แบบเมื่อกี้โลแทบไป
ไฮโลฮะกูได้
ยืนจ้องแนวไปยืนจ้องแนวไปแต่มึงไม่บุกยืนจ้องแนวไปโล่มาแล้ว
มาแล้ว มา อุ้ยกดชื่อกูหรือเปล่าไม่ใช่
คือสอง สองไม่ได้มาติดโลก
แล้วมาจิ้มเดี๋ยววิวสองก่อน
มาแถวนี้สองไว้ก่อน
เลยเลยเลยส่อง ส่องหน่อยส่องหน่อย
มิดโดนว่ะ
พามา
เดี๋ยวฝ้ายคนเดียวฝ้ายอ่ะ
ส่งแล้ว
พระมาป้า พระ
ไม่เตี้ยวเหลือฝ้ายคนเดียวตอนนี้ มิดโดน
มันวิ่งมาเราก็แบบวิ่งวนๆก็ได้นะ
แต่แม่งเล็งตัวเดียวกูเฉย
แม็กนัทเนี่ยที่โดนใบอย่าไปตีมัน โอ้ยเบสตามกูอ่ะ
กูอยู่ไหนวะ
สมพงษ์ตายแล้วเหรอ
แล้วสมพงษ์วิ่งหนีอยู่
แล้วทำไมอมตะไม่หันไม่ได้
ผมวิ่งมานี่ดิ
เฮ้ยฟิวโดน
ตัวเข้าหลังว่ะ เอ๊ะ
อ้าวโหไม่ได้
เราโดนบ้าย
กูยังไม่โดนตีเลย
สวย
เน้นแต่
เฮ้ยเฮ้ยในบ้าน
แซมสวยทีเดียว
ในบ้าน
เออมีมีมาบอกคนอื่นอ่ะกูยอมใจ
เกือบตาย
เก้าใบเก้าสองนะเก้า
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
โดนใบอยู่
มันเอาผมมาบ้านมึงถึงบ้านเลยเหรอ
เก้าก็โดน
ขอบัฟหน่อยลุงขอบัฟหน่อยครับ
ลุงบอกนะครับใช่ไหม
อ้าวตีตาบอด ตีตาบอดเลยอ่ะ
งั้นงั้นอยู่ตรงนี้ก่อนไหมรอรอก่อนไหมงั้นโดนสวนง่ายกว่า
ตี ตาบอดแล้วไอ้เหี้ย
ว่างั้นงั้นงั้นพรุ่งนี้วิววิวต้องเล่น safe กว่านี้เล่นอยู่หลังอยู่ในบ้าน
แบบ
ของสาแค่
เราต้องแบบไปอยู่เฉยๆเราต้องวิ่งไปวิ่งมาเว้ยมันมันถึงจะไม่รู้ว่าเราเป็นรูน
คือคืออยู่ในบ้านอ่ะไม่ ไม่รอดอ่ะจริง
ใช่ใช่เราเราต้องอยู่แถวๆ
คุณหมดคุณหมดคุณหมด
ของเจ้
กูแล้ว
เออเออเออกูมาละกูได้ละ
แค่เหรอ
โดนใบไปแล้ว
ก็สีขาวของเจ้ไง
สี่สามสองหนึ่งหนึ่ง
ป้ายไม้ป้าย
ศูนย์ศูนย์ที่ศูนย์เออศูนย์แล้วกู
แม็กโดดบ่อย
ๆ damage ไม่พอว่ะเล่นโลเนี่ย
โอ้ดับ
ไอสัตว์เน้นแต่จิ้มกู เจ็ดสิบเจ็ดเค ไอ้เหี้ย
ไม่ล็อกนะ
สวยสวยมาก
เออไม่ต้องนะไม่ใช่
โทษโทษ
บอกชื่อเด่น
โดนไล่แล้วโดนไล่แล้วไอ้เอสโดนไล่ สวย
เหมือนมันแหลกไหมเออมันแหลกๆว่ะแก
แหลกมากครับ
แหลกเหมือนกันใช่ไหมกูไม่ได้แหลกคนเดียวใช่ไหม
แหลก
ทำไมไม่แหลกวะ
มึงแล้วมันแล้วมันวิ่งแล้วกูวาบ้าไอสัตว์
โทษที
มาบ้าเลยตาย
คือ
วันนี้อีแต๋วขอ
ตูนอยู่ไหมอะขอมาวิ่งหน่อยดิวิ่งไม่ทันว่ะ
ขอบัฟเดนหน่อย
โอ้ไป
นี่หลับไปละไอ้สัตว์
ขอดับเขียวหน่อย เออแค่นี้ก็ได้
เอ้ยแม็กกูถอยก่อน
นี่ใครวะอีวิวเหรอ
ฮะ
วิ่งไม่ทันอ่ะตอนนี้
เนี่ยกูวิ่งหน้าบ้านมันนี่แหละ
ใบให้ละ
อ่าโดนเลยเหี้ยคอนเนคเตอร์
แตกทำ เหี้ยอะไรไม่ได้
เจ็ดเน้นแต่
ไม่ตายมานานตายคุณได้แต่กูไอ้เหี้ย
มึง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 อยู่ท่ามกลางดงตีน
ตายแล้ว
เดี๋ยวดาวหายเดี๋ยวดาววันนี้ เดี๋ยวดาวไปเดี๋ยว อ๋อจิมเหรอ
เอ้ยใครมีโล่เกิดให้บ้าง
ใบแม็กแล้วกูใบแม็กแล้ว
ไอดอลไอดอลแหลกมาก
ใครมีโล่ไว้หน่อยใครมีโล่
เฮ้ยไอ้เหี้ยแซมปาบี้แทบ
ไปซ้ำแม็กต่อได้ไหมอ่ะ
วิ่งกัน กูวิ่งไม่ทัน
เออวิ่งไม่ทันไหม
หลับพาแล้ว ใบพาแล้ว
โอ้โห
ต้องมีโล่ใส่
เขาโดนเชื่อม
โดนใบนะ
ไม่ขี้ขี้ไม่ตาย สองหมื่นเจ็ดอ๋อกูไม่ได้กดยา
ตายแล้วอยู่ข้างไอดอล
เฮ้ยรอ
กลับบ้าน
ซับหน่อย
แล้ว
ซับหน่อย ซับแล้วหน่อย
ตองเอตองเอ
ไอดอลแหลกขอ
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
หมด
มองไม่เห็นสอง
โทษโทษโทษไม่เป็นไร
ฮิวตองเอให้หน่อย
คิวแล้ว
โอเค
กูฆ่าได้
อยู่แถวนี้แหละ
มึงทำไมวันนี้กูโดนสตัน
วินวินขอ
ติดอ่ะ
ขอบัฟหน่อยดิบัฟเด็กหน่อยไม่ขี่เลยวะ
สองโดนให้หน่อยดิได้ตีไวๆตัวแดงก็พอ
มีใครบับรูนไหม
ขอบัฟลูนหน่อยเนี่ยแจ๋ว
รูนด้วยบับรูนด้วย
เหี้ย
วิวขอเด็กขอเต็งด้วย
มาตรงนี้มา
ลูกสองหมด
ไม่อยากบับหน้าบ้านเดี๋ยวมันไหมนี่
วิวขอเต็งด้วยข้าง
ขอแค่ไมค์กับคีย์อ่ะพอที่เหลือแค่นั้น เราอย่าเพิ่มคีย์อ่ะ
มึงต้องเอาบับวิ่งในที่ตอง
ท้ายกูอ่ะเดินทุบเอา
ไอ้ตองยังบับไม่เสร็จเลย
พอแล้วแค่นี้แหละ
แคปได้แล้วเหรอ
เฮ้ยมามา
ได้แล้วแล้ว ทำไมถ้ามันอยู่ไกล
เฮ้ยซับด้วย
มันก็ยัง
ซับด้วยหน่อยซับด้วยหน่อย
กิวได้
เราซับด้วยเราซับมาแล้ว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 
ๆไหนไม่เห็นไม่มีสองจริง
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
หลับแล้วหลับแล้วหลับแล้ว
ซ้ายซ้าย
คือตรงไอ้สองมองไม่เห็นเลยเว้ย
มามากันเต็มเลย
แม่งวิ่งได้แล้วก็กลับบ้านหัวขวย
ฮัลโหลเข้าหน่อย
ลงให้ไปแล้วเมื่อกี้นี้
มาแล้วมาแล้วเข้าบ้าน
เบโลเกิดมา
เหี้ยสอง เอ็กซ์ วาย เส้นตายหมดมีอยู่ในกล่องอะไร
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
มองไม่เห็นมองไม่เห็น ไม่เห็นเลย
ตามกูมาใหญ่เลย
สองหมื่นไม่พอว่ะ damage แม่งเอ้ย
เออไม่พอกูตีเลยทัวร์สองหมื่นยังไม่พอเลย
แหลกมาก
เฮ้ยเฮ้ยนั่นแหละ
ดับไปคอนเนคโต
กูเลง
ค่อยกลับมาก่อนได้ไหม
กดได้แล้ว
เดนไม่หายไปไหนแล้ววะ
นี่ไง
นี่ถ้าจะเอาขุดมาเสาดำด
โอ้โหมึงดำกี่เสาวะเนี่ย
ไม่มันคนละตี
ำเราอยู่หน้าบ้านไง
เอสยูสอง
เราไม่ออกไปแล้ว
โดนสวน
แหลกมาก
โทษ
แม็กแม็ก
ไอแซมทำได้ไหมทำได้
โอ้โห
ยอดนั่นแหละคือสิ่งนั่นแหละคือสิ่งที่เราคาดหวังจากไอแซม
ดับแล้ว
สนุกไหมเนี่ยแค่กูเนี่ย
เฮ้ยทุกคนโดนตาม
สองหมื่นห้าหมดรอด
กูอยู่หน้าบ้านมันเนี่ยเอาไงดี
โดนเบสล็อกว่ะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ได้หรอกชนะแล้ว
เฮ้ยทำไมคอนเนสโตมันโดนเราตั้งสี่หมื่นเลยอ่ะ
มันใส่หมา
ไม่ต้องลดไล่ด้วยนะ ไม่ต้องลดกันเวท
เบสเบสเอาผมเบสตีผมไปเบสเข้าบ้าน
แม่งวิ่ง
เฮียมึงไม่ใช่กูนะมึงจะเล่นอย่างนี้นะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยใครเนี่ยวิ่งช้าเหลือเกินพาแม่งเลย
เฮียก้าวแม่ง
ใจร้ายสัตว์วิ่งช้าผ่าแม่งเลย
ก้าวไป
เดฟมึงเอาไงกูไอสัตว์เอ็กแซมไปเดี๋ยวรับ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 ไปก่อนเอ็กแซมเอาดิเอ็กแซมเอาให้ได้สุดยอดเอ็กแซมเอากลับแล้วแหละ
ชนะเหรอ
เหยียบแตก
หกตัว
พอแล้วครับไม่ไม่เล่นแล้วไอ้เฮียไอ้ทงเอ็นเทหมูควยเนี่ย
มากกว่า
เฮีย damage ไม่พอ
กูมากกว่าไม่รู้
เฮียกว่าจะตีได้
กูทำ damage เพิ่มแล้ว
พอเลิก
แหลกอะ
แหล
กูหลับมากูลืมเลยว่า
กมาก